สดชื่นแจ่มใสจ้า ผักยามเช้า กำลังงาม เมื่อวานขายผักได้สิบบาทอย่างดีใจเลย ขายผักชีจ้ะได้สิบบาท เดี๋ยวนี้จะไปทำน้ำพริกปลากระป๋องกิน เก็บก่อนเลย ซ้ำนี่ก็กินอร่อยนะจ๊ะ กินกับส้มตำก็แซ่บ บางคนก็จะแยกไปแต้มก็ได้เนาะ แต่ว่าอันนี้ อันนี้เดี๋ยวจะเอาไปกินเนี่ยทำน้ำพริกปลากระป๋อง งามจ้ะงาม กรอบอ้วเลย ผักสดๆเลยจ้า นี่แค่นี้ก็พอกินแล้วนะ ถ้าเวลาเราไม่อิ่มก็ค่อยมาเด็ดใหม่เนาะ คือแบบ ไม่เอาไปให้มันเหลือจ้ะ พอกินเพราะว่า ซ้ำนี่ พอจิ้มเลย หลายต้นอยู่ ดูคือยังน้อยๆ แต่ว่าพอกินแล้วจ้า งาม